วิ่งตามแม่น้ำลงมาที่แหลมฉบังต่อครับ เขาทำเป็น ITB ใหญ่เลยนะครับ ก็มี quay length ท่าเรือ 276 เมตร กินน้ำลึก 4.5 เมตรนะฮะก็มีโรงมีแยกสินค้ามี bonded warehouse เลยมีศุลกากรมาประจำนะครับมีพื้นที่ warehouse 50,000 ตารางเมตรนะครับมีถนนกว้าง 40 เมตร อันนี้อยู่ที่อยุธยาต่อครับ ก็ถ้าดูครับ เยอะมากเลย65 รถ truck เท่ากับเรือ1ลำ นะครับก็คือใน1ปีเนี่ยประหยัดได้ 600,000 เที่ยวอันนี้ตัวเลขทาง CP นะฮะก็คือ1ปีเนี่ยสามารถลดประหยัดรถที่วิ่งตามถนนเนี่ยซึ่งในแง่ของรัฐบาลก็ดีเพราะมันก็เราก็เข้าถนนน้อยลง ไอ้ปริมาณที่มัน congest ในถนนก็น้อยลงนะครับก็ไปเรือเงี้ยก็เป็นเรือน่าจะมา 2,000 ตันนะ 2,000 ตันที่วิ่งอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาต่อครับ นะแล้วอย่างที่เรียนว่าเขาลด ค่าใช้จ่ายได้ ปีหนึ่ง 3,400 ล้าน จากค่าน้ำมันนะครับ114 ล้านลิตร 3,409 ล้านบาทต่อปีต่อฮะเขาลด คาร์บอนไดออกไซด์ได้ 200,000 ตันต่อปีนะครับอันนี้คือการใช้ inland ที่ขนต่อไปเราคงต้องพัฒนาขึ้นแต่ปัญหาของเราก็มีฮะเช่นสะพานครับสะพานโนนชวีสะพานเก่าๆของเราที่เรือผ่านไม่ได้ บางทีเรือเปล่ามาก็ต้องดูดน้ำก่อนดูดน้ำให้เต็มเรือเพื่อให้เรือมันจมแล้วก็ลอดสะพานได้พอเรือผ่านมาก็ดูดน้ำออกก็เสียเวลาดูดน้ำวันนึงฮะ แล้วก็พอก็ดูดออกดูดเข้าดูดออกอย่างเงี้ยเพราะว่าโครงสร้างเรามันเก่ามันในพวกนี้คือโครงการที่เราต้องไปพัฒนาปรับเส้นทางให้มันวิ่งได้สะดวกขึ้นเป็นทางเลือกให้ประชาชนได้มากขึ้นต่อครับ ท่าเรือของแหลมฉบังเองก็สำคัญนะเพราะว่าแหลมฉบังเองปัจจุบันในท่าเรือชายฝั่งไม่มีฮะมันมีไม่สะดวก ก็ต่อครับ นะก็มีท่าเรือชายฝั่งเอกเนกประสงค์มีแค่ท่าเดียว 300,000 ล้าน TEU ต่อฮะ ปัญหาคือว่าท่าเรือชายฝั่งต้องเข้า ท่าเรือระหว่างประเทศมันไม่สะดวกนะครับปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าท่าเรือแหลมฉบังเนี่ย 100% เนี่ยขนทางถนนเนี่ย 89% ขนทางรางแค่ 9% และขนทางชายฝั่งแค่ 2% จริงแล้วเราควรจะเพิ่มขนทางชายฝั่งเนี่ยเข้าสู่แหลมฉบังให้มากขึ้น เพราะทางถนนเนี่ยมันเปลืองแล้วก็มัน congest มากมันแน่นมากเพราะไอ้ 2% เขียวๆเนี่ยฮะ เราน่าจะเพิ่มคือเราใช้ขนทางลำน้ำมาขนจากสุราษฎร์ชุมพรจากแหล่งผลิตต่างๆมาที่แหลมฉบังโดยทางเรือให้มากขึ้น จะทำได้ก็ต้องมีท่าเรือฮะต้องทำท่าเรือชายฝั่งให้มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีทำของ ไอ้น่าจะเป็นเฟส2มีเป็นท่าเรือชายฝั่ง 300,000 ตู้ต่อครับเขาเรียกเป็นท่าที่เรือ A นะที่น่าจะกำลังดำเนินการอยู่ครับต่อครับ 43 ไร่นี่ก็คือจะเน้นเป็น อินแลนด์ในประเทศที่ขนมาแล้วก็ขนลงเรือใหญ่เพื่อออกต่างประเทศต่อไปนะครับต่อฮะ นะนี่ก็คือเราก็ออกแบบแล้วคิดว่าน่าจะได้ผู้ประกอบการแล้วนะครับ ครับก็จะมีพวกนี้ข้าวน้ำตาลยางพาราที่ขนมาจากหลายที่นะปัตตานีสงขลาสุราษฎร์ประจวบแล้วก็มาจากลำน้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสัก นะครับข้าวน้ำตาลยางพาราแป้งก็ลดจากรถทรัคลงแล้วก็เป็นทางเรือให้มากขึ้นต่อครับ โอเคโครงการสุดท้ายนะคือรถ NGV ปัจจุบันถามว่า รถอะไรที่ทำ pollution แล้วก็ผลาญน้ำมันมากที่สุดก็คือรถเมล์ขสมกครับเพราะว่ารถเมล์ทุกคันของขสมกเกือบทุกคันใช้น้ำมันดีเซลทั้งหมดนะครับงั้นแนวคิดเราคือเราก็จะเปลี่ยนรถจากดีเซลเป็น NGV อันนี้โครงการที่รัฐบาลจะกำลังจะเข้าครม.เพื่ออนุมัตินะก็จะมีจัดรถใหม่เนี่ย 3,000 กว่าคันนะเป็นรถร้อน 1,659 คันแล้วรถเย็น 1,524 คันนะครับแค่เปลี่ยนอย่างเงี้ยนะฮะแค่เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็น NGV เนี่ยฮะ ก็สามารถลดค่าน้ำมันได้ประมาณ 3,200 ล้านบาทต่อปี เพราะปัจจุบันเนี่ยรถที่วิ่งอยู่คือใช้ดีเซลทั้งหมดของขสมกนะแล้วก็วิ่งไม่หยุดนะวิ่งทั้งวัน แล้วก็ลด ตัว pollution ได้เยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขสมกเองก็คงต้องปรับตัวเองเพื่อลดต้นทุนแล้วก็ลดการใช้น้ำมันมากขึ้นนะครับแต่ปัญหาของขสมกผมว่าเหมือนกับผู้ประกอบการทั้งหลายฮะเรื่องปั๊มไม่พอครับเพราะว่าการเติม NGV มันช้ากว่า เติมน้ำมันนะบางทีรอ15นาทีแต่มันต้องมีไอ้ pressure มีอะไรเงี้ยแล้วก็ลักษณะคือขสมกเขาไม่ได้วิ่งตามแนวท่อเขาก็วิ่งไปทั่วกรุงเทพนะมันก็ต้องมี mother daughter station พวกนี้ก็คือต้องประสานกับปตท.ให้ดีนะครับผมว่าเรื่องโลจิสติกของพลังงานก็เป็นเรื่องสำคัญจะขนพลังงานไปให้เราใช้อย่างไรปตท.คงต้องดูให้ดีด้วยนะครับต่อครับ นี่ก็คือตัว daughter station ที่อยู่ที่แสมดำปัจจุบันนะฮะก็จะมีปัญหากันนะบางทีคือสุดท้ายเราต้องเติมทีละ5นาที5นาทีไปวิ่งกลับมาเติม5นาทีไปวิ่งคือไม่ได้เติมให้เต็มฮะคือทยอยกันเติมทีละรอบนะครับ นี่คือตัวอย่างของปั๊ม NGV ซึ่งปัจจุบันก็สีเขียวน่าจะเป็นตัวที่อยู่ตามแนวท่อนะแล้วก็สีน้ำเงินคือตัวเป็น daughter station ก็คงต้องพัฒนาแนวท่อให้ครอบคลุมมากกว่านี้กรณีของปตท.นะก็จะโปรโมท NGV ให้ทั่วประเทศหรือว่าข้ามไปถึงต่างประเทศด้วยไปลาวไปกัมพูชาไอตัวปั๊มคงเป็นตัว constraint หลักเรื่องโลจิสติกของก๊าซก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาด้วยโอเคครับ2 ล้านล้านนะครับก็คือที่กล่าวมาโดยสรุปเนี่ยครับก็ต้องมาเป็นแผนในการลงทุน10 ปีต่อไปต่อฮะเราจะลงทุนทางรางเป็นหลักฮะ 65% ของ2 ล้านล้านทางน้ำเนี่ย 7% ทางอากาศ 4% และทางถนนเนี่ย 24% มีทั้งหมด55 โครงการของกระทรวงคมนาคมประมาณ2 ล้านล้านบาทนะครับ ต่อครับก็มีอย่างที่เรียนนะ High Speed Train Missing Link สุวรรณภูมิเฟส 2 สุวรรณภูมิเฟส 3 เฟส 2 รถไฟฟ้า10 สายแหลมฉบังเฟส 3 ทางคู่ปากบาลา ระบบรางใหม่มอเตอร์เวย์ ICD ทั้งหมดเนี่ยคือจะสะท้อนโจทย์ที่กระทรวงพลังงานมอบให้เรามาในการลดการใช้พลังงาน 30,000 KTOE ต่อปีในปี 2030 นะครับต่อครับ ก็รายละเอียดเราก็มีนะเดี๋ยวคงอยู่ในพรบที่ท่านรองวีระคงจะเข้าสภาแล้วก็พิจารณาเพื่อให้คณะกรรมการพิจารณาร่วมกันนะครับแล้วก็เห็นรายละเอียดของโครงการก็ของเราก็ประมาณ 190,000 ล้านล้านบาทการใช้เงินก็จะเริ่มตั้งแต่ปีจะเริ่มนะ2554 5556ไปพีคในปี58ประมาณ 300,000 ล้าน59แล้วก็ทยอยลดลงไปนะครับ ต่อครับ ก็จะมี target หลายอย่างนะที่สำคัญก็คือตัวลดการใช้พลังงานนะเฉลี่ยแล้วประมาณปีละ 150,000 ล้านบาทต่อปีถ้าทำได้ก็จะสอดคล้องกับ target ของกระทรวงพลังงานที่เขียนไว้นะประมาณ 150,000 140,000 ล้านบาทต่อปีเฉลี่ยนะครับแล้วก็จะเพิ่มการสินค้าเพิ่มการขนส่งทางรถไฟอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นตัวเลขที่ผมคิดว่าสอดคล้องกันแล้วคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับต่อครับโอเค นั่นก็ใกล้เคียงนะ40 นาทีครับก็หวังว่าพอได้ไอเดียครับแต่ผมคิดว่า น่าตื่นเต้นนะผมว่า10 ปีน่าตื่นเต้นเปิด AEC โครงการลงทุนทั้งหลายผมว่าตอนนี้มันมีอะไรที่ไปได้การเมืองเริ่มนิ่งขึ้น คอร์รัปชันต้องลดลงอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าหลักๆ5อย่างประเทศไทย การเมืองไม่นิ่งคอร์รัปชันเยอะ นโยบายไม่ต่อเนื่อง ข้าราชการไม่มีประสิทธิภาพแรงงานฝีมือขาด5อันนี้ต้องแก้ให้ได้ถ้าแก้ปุ๊บเนี่ยนักลงทุนจะเนื้อหอมเราจะเนื้อหอมขึ้นเยอะการเมืองนิ่งเนี่ยผมว่าเริ่มดีขึ้นคอร์รัปชันผมว่าท่านนายกเอาจริงมากๆนะครับแล้วก็เรื่อง ความต่อเนื่องของนโยบายก็อย่างนี้ฮะคือเราแถลงให้เห็นเลยฮะว่าเราจะทำอะไรให้เห็นเลย10 ปี ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมานั่งคุยกันอะไรที่เป็นยุทธศาสตร์ของชาติทำร่วมกัน เราไม่ได้แยกเป็นประเด็นการเมืองนะเรามองว่ามันต้องไปอีก3 ปีรัฐบาลใหม่มา ก็ควรจะเอาอันนี้ไปทำต่อก็ถือเป็น national agenda เป็นวาระแห่งชาตินะครับแล้วก็เรื่องแรงงานเราคงเตรียมมากขึ้นแต่ว่าพอเปิด AEC ปุ๊บก็จะมีแรงงานต่างชาติเข้ามาช่วยกันอะไรด้วยนะก็จะช่วยดีขึ้น สิ่งภาคราชการก็คงพัฒนาแต่ว่าต่อไปราชการควรจะเล็กลงเอกชนก็จะมีบทบาทที่มากขึ้นนะครับก็มีความหวังฮะน่าตื่นเต้นลงที่ว่าไปได้ก็ต้องร่วมใจกันทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ